ทำไมรถคันนี้สีไม่ถูกโฉลก สีรถยนต์มีผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยแบบที่ท่านคาดไม่ถึงครับ มีหลาย ๆ ท่านที่เพิ่งออกรถใหม่ หรือบางท่านที่มีรถยนต์จอดอยู่ในโรงจอดรถหน้าบ้าน สิ่งที่ท่านอาจจะนึกไม่ถึงว่า สีของรถยนต์มีผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยมากกว่าเสาไฟฟ้า หรือมุมจั่วแหลมตรงข้ามบ้านตามที่หลาย ๆ ท่านกลัวกันครับ เพราะในศาสตร์ฮวงจุ้ย สิ่งที่มีผลนอกจากองศาการไหลเข้าของพลังงานเข้าสู่ตัวอาคาร ก็คือโทนสีของวัสดุต่างๆ ชนิดของวัสดุต่างๆ ที่อยู่ภายในวงจรพลังงาน และอยู่ใกล้กับบ้านของเรามากที่สุดครับ ซึ่งสีของรถยนต์เป็นวัสดุที่ชิ้นใหญ่มาก จึงส่งผลต่อพลังงานภายใน แบบที่หลายๆ คนไม่เคยสังเกตครับ เช่น บางคนออกรถตามสีที่ถูกโฉลกวันเกิด เช่นออกรถสีแดง โทนสีของธาตุไฟ และนำไปจอดไว้ในโรงรถ ซึ่งในบริเวณนั้นไม่ได้ต้องการธาตุไฟ เมื่อในบริเวณนั้นไม่ต้องการธาตุไฟ ก็จะส่งผลให้ไปเร่งพลังงานร้าย ที่ถูกธาตุไฟกระตุ้น จนเกิดเหตุร้ายๆแบบคาดไม่ถึง ยิ่งเป็นรถที่เพิ่งออกใหม่ เมื่อเกิดเหตุไม่ดี ก็จะคิดว่าสีรถไม่ถูกโฉลกบ้าง ออกรถไม่ได้ดูฤกษ์บ้าง ก็จะนำรถไปให้หลวงพ่อเจิมแก้เคล็ด หรือไปตรวจดวงชะตา หมอดูก็จะแนะนำให้ไปติดสติกเกอร์ รถคันนี้สีอะไรก็แล้วแต่อยู่ท้ายรถเพื่อแก้เคล็ด บางท่านไปปิดทอง ปิดป้ายทะเบียน หรือไปเติมเลขที่ป้ายทะเบียนเพื่อแก้เคล็ด เมื่อแก้เคล็ดไปแล้วก็จะส่งผลดีอยู่สักพัก แล้วสุดท้ายผลร้ายๆก็เกิดขึ้นเช่นเดิม จากรถที่เพิ่งซื้อใหม่ครับ เช่นรถเสียบ่อยๆ ทั้งๆที่เพิ่งออกรถป้ายแดงออกมา หรือเกิดเหตุเฉี่ยวชนอยู่เสมอ ทำให้เสียเงินอยู่เรื่อยๆ ซึ่งสีของรถยนต์เป็นวัสดุที่ชิ้นใหญ่มาก จึงส่งผลต่อพลังงานภายใน แบบที่หลายๆคนไม่เคยสังเกตครับ หรือตั้งแต่ออกรถใหม่มา ทำไมของในบ้านเสีย หรือมีเหตุให้เสียเงินที่ไม่ได้เกี่ยวกับรถยนต์ แต่เกิดขึ้นในบ้าน จนท่านไม่ทันได้สังเกต หรือท่านสังเกตที่จะพอมองออกว่าสาเหตุน่าจะมาจากรถที่เพิ่งซื้อมาใหม่แน่ๆ สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ รถที่ซื้อมานานแล้ว แต่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนยุคของพลังงานฮวงจุ้ย ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา โทนสีรถคันเดิมจึงไม่ได้นำมาเป็นข้อสังเกต จากผลร้ายๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาครับ ซึ่งพลังงานได้เปลี่ยนเข้าสู่ยุคของธาตุไฟ ซึ่งจะมีโทนสีรถยนต์ที่ส่งผลร้ายต่อพลังงานก็คือ สีที่ส่งผลมากที่สุดคือรถยนต์โทนสีดำ ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุน้ำ ที่ส่งผลร้ายต่อกระแสการเงินที่เป็นยุคของธาตุไฟ ตั้งแต่หน้าประตูบ้านต่อให้ท่านมีพลังงานที่ดีไหลเข้าทางหน้าบ้าน ก็จะถูกปะทะตั้งแต่หน้าบ้านก่อนพลังงานจะไหลเข้าสู่ภายในบ้านครับ ซึ่งส่วนมากจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมที่ต้องจอดรถหน้าบ้านตรงๆครับ ส่วนบ้านเดี่ยวหรือบ้านที่มีหน้ากว้างที่เราจอดรถเบี่ยงไปด้านข้าง โทนสีรถสีอื่นอาจจะไปส่งผลในตำแหน่งที่ไม่ต้องการพอดีครับ โทนสีที่ส่งผลร้ายสำหรับรถที่จอดหน้าบ้านตรงๆก็คือ รถโทนสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์ทอง ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุทอง ซึ่งเป็นธาตุที่ปะทะกับพลังงานของธาตุไฟในยุคเก้าที่เปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาครับ แล้วท่านจะทราบได้อย่างไรว่าสีรถของท่านส่งผลร้ายต่อพลังงานภายในบ้าน ให้ท่านหาผ้าคลุมรถโทนสีเทา มาคลุมรถของท่านเอาไว้ เมื่อเข้าจอดในโรงจอดรถครับ นอกจากจะเป็นวิธีตรวจสอบแล้ว วิธีคลุมผ้าโทนสีเทา ก็คือวิธีแก้โทนสีรถที่ไม่ต้องการในบริเวณโรงจอดรถครับ ถ้าท่านสังเกตแล้วส่งผลดีขึ้น แสดงว่าโทนสีรถของท่านเป็นสาเหตุที่ทำให้พลังงานฮวงจุ้ยบ้านของท่านเกิดความไม่สมดุลครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นท่านไม่ต้องขายรถหรือเปลี่ยนสีรถใหม่ครับ แค่ท่านคลุมผ้ารถเอาไว้เวลาจอดรถนานๆ เช่นในวันหยุดที่ต้องจอดรถไว้ทั้งวัน ส่วนวันธรรมดาที่ท่านขับรถไปทำงาน แล้วกลับมาตอนมืดแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องคลุมผ้าก็ได้ครับ โดยเฉพาะรถสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์ทอง และสีดำ ต้องพยายามสังเกตเป็นพิเศษครับ เพียงเท่านี้รถที่ท่านอุตส่าห์ออกมาให้ถูกโฉลก วันเกิด หรือรถสีโปรดของท่าน ก็จะไม่ส่งผลร้ายต่อฮวงจุ้ยบ้านของท่านแล้วครับ เมื่อคลุมผ้าแล้วท่านจะต้องสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ให้สังเกตเฉพาะโรงจอดรถที่อยู่ในตัวบ้านครับ ถ้าโรงจอดรถที่แยกจากตัวบ้าน หรือจอดไกลจากตัวบ้าน จอดนอกรั้วก็ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆครับ ให้ท่านไปสังเกตด้วยตัวของท่านเองนะครับ